สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานก็มีแนวทางมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ รวมเลขเด็ดสลากสัญจร งวด สอง พฤษภาคม หกแปด ออกรางวัลที่ศูนย์สิริกิติ์ลุ้นรวยงวดนี้ เหลือเพียงอีก หก วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคมกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้ข่าวหวยทุกท่าน ต่างก็คงตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นจากสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ หรือจากคนบันเทิง สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทาง วันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยเป็นเลขเด็ดจากสลากสัญจร ออกรางวัลที่ศูนย์สิริกิติ์กรุงเทพมหานคร เลขเด็ดจากศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เลขปีที่สร้าง สองห้าสามสอง เลขฮอที่ใช้จัดงาน ศูนย์สี่ เลขที่ตั้ง หกศูนย์ วันสถาปนา ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่น สองหนึ่ง และ สองห้า ครบรอบ สองร้อยสี่สิบสาม ปี เลขเด็ดจากผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ อายุปัจจุบัน ห้าสิบเก้า ปี เกิด ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าศูนย์เก้า วันเข้ารับตำแหน่ง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า ทะเบียนรถผู้ว่า สองเก้าแปดหนึ่ง เป็นผู้ว่าคนที่ สิบเจ็ด อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในวันที่ สอง พฤษภาคมค่ะ